เด็กๆวันนี้คุณครูจะมาสอนเอ่อหนังสือภาษาพาที ต่อนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันบทที่สิบนะคะลูกบทที่สิบจะมีชื่อว่า เพื่อนรู้ใจพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนรออูรูไม่โทรู้จอยใจเพื่อนรู้ใจนะคะในรูปนี้ก็จะมีภูผากำลังเล่นกับใบบกใบบัวใช่ไหมคะอ่ะเราจะไป เรียน รู้จักคำนำเรื่องก่อนนะลูกนะ รู้จักคำนำเรื่องนะคะเราก็จะมาเรียน คำก่อน สะกดก่อนนะคะลูกอ่ะสะกดตามคุณครูก่อนนะคะ ปออากอปาก ขออาวอขาวไม่โถข้าว ขอแอนอแขน คออกอคอก ปออนอปอนไม่โถป้อน จออะจะ สออิสิ ชอเอาเชาไม่โทเช้า สออายอสายไม่เอกสายดออึงอดึง ยอโอกอโยก นออะกอนัก ยออะงอยังดออะ นอดัน คอเอะมอเข็ม รอโอสอรถ ปอเออดอเปิด สออัวนอสวนไม่เอกส่วน กอลอไอไกล หอนอไอ ไหน หอลออะบอหลับ อ่ะทีนี้อ่านเป็นคำนะลูกนะ ปาก ข้าว แขน คอก ป้อน จะ สิ เช้า สาย ดึง โยก นัก ยัง ดัน เค็ม รถ เปิด ส่วน ไกล ไหน หลับ นะคะเรียนก็อ่านให้คล่องนะคะอ่านคำละสองครั้งก็ได้ปากปากคืออะไรลูกปากคืออวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเอาไว้พูดใช่ไหมลูกเอาไว้พูดแล้วก็เป็นช่องทางที่เอาอาหารใส่เข้าไปในปากเพื่อที่จะให้ฟันเคี้ยวใช่ไหมลูก ข้าว นะข้าวเนี่ยข้าวก็มาจาก การทำนาใช่ไหมลูกนะอาชีพทำนาเราก็จะเรียกว่าชาวนานะชาวนาทำนา กว่าจะมีข้าวมาให้เรากินเนี่ยลำบากมากเลยนะคะเอาไว้มีเวลาครูจะอธิบายแขนแขนก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะเอาไว้หยิบจับ นะคะต่อไปคอกคอกก็เป็นนะคะสถานที่ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้สัตว์ อยู่นะคะกันสัตว์ที่ไม่ออกไปข้างนอก ป้อนนะป้อนเป็นกิริยานะแม่กำลังป้อนป้อนข้าวหรือป้อนขนมให้ลูกนะลูกนะเอามาดูจะสี่เช้านะเช้าก็คือเวลาเช้าเวลาเช้าก็หมายถึงพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมลูกพระขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า นะคะทางทิศตะวันออกสายสายก็คือเอ่ออย่างเช่นช้างสายงวงไปมา ดึงนี่เป็นกิริยานะลูกนะโยกนะ นัก นออะกอนักอันนี้อะคุณครูก็จะอธิบายถึงเรื่องสระอะถ้ามีตัวสะกดนะคะก็จะกลายไปเป็นไม้หันอากาศกอไก่ก็คือแม่กกนะคะแม่กกต่อไปยัง นี่ก็เป็น สระอะมีตัวสะกดนะคะ ยออะงอยางงองูก็เป็นแม่กงใช่ไหมลูกดันก็ สระอะมีตัวสะกดคือแม่เลยลูกแม่กลใช่ไหมคะเค็มคอเอะนี่สระเอะนะลูกนะสระเอะเปลี่ยนจากสระอะไปเป็นไม้ไต่คูคอเอะหมอเข็มรอโอสอรถไอ้สระโอถ้ามีตัวสะกด ก็จะไม่มีรูปสระโอนะคะสอเสือเป็นเป็นดอเด็กนะลูกนะเป็นแม่กด เปิดปอเออสระเออนะลูกปอเออดอเปิดนะคะปอเออดอเปิดก็คือสระเออถ้ามีตัวสะกดจะแปลงกายจากออ่างไปเป็นสระอิ ส่วนสระอัว สระอัวถ้ามีตัวสะกดนะคะไม้หันอากาศจะหายไป นะคะอันนี้ก็หอรออะบอหลับก็คือสระอะมีตัว สะกดก็ไปแปลงกายไปเป็นไม้หันอากาศนะคะนักเรียนก็อ่านให้คล่องนะลูกนะส่งเป็นคลิปมาให้คุณครู